นะฮะเดี๋ยวจะมาเช็คเคมีใหม่หน่อยนะฮะระหว่างยูโรยศวรรธน์กับมุกดา นรินทร์รักษ์ในละครเรื่องใหม่ไฟน้ำค้างที่แฟนๆรอคอยครับเนย
ค่ะ
อยากจะบอกว่าเข้มข้นแน่นอนสมการรอคอยแน่นอนนะครับวันนี้เราจะพาไปดูความน่ารักของมุกดากันหน่อยครับผมที่งานนี้นะละครเรื่องนี้ที่มีฉายาด้วยนะ
ยังไงคะ
เป็นสาวน้อยร้อยอาชีพ
โอ้โห
อาชีพเยอะมากเพราะว่าชีวิตนะฮะของนางเอกเรื่องนี้เนี่ยสู้ชีวิตจริงๆและโดยเฉพาะฉากเปิดตัวอันนี้โอ้โหมุกดาเรินมากนี่ไงนี่ให้ทายอาชีพอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เป็นอะไรแดนเซอร์เหรอ
แดนเซอร์เกือบใช่แต่ไม่ใช่จ้ะเพราะอาชีพเป็นพริตตี้ขายรถ
คืออะไร โอ้เลิศ
แล้วยั่วสับเพราะอะไรเป็นพริตตี้อย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะ
อ่ะ
ต้องเต้นด้วยนะฮะเป็นการเต้นโชว์เปิดงานจ้า
อ๋อ ซึ่งงานนี้นะคะ มุกดาเนี่ยก็คือตั้งใจซ้อมสเต็ปแบบสุดๆเรียกได้ว่าซ้อมแล้วซ้อมอีกเพื่อความเป๊ะ
เออรอด
ท่ามกลางการให้กำลังใจของเหล่าเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็ทีมงาน ทางพี่เบน สันติราษฎร์นะคะ คุณยูโร
ครับ
คอยเชียร์อยู่ห่างๆ แต่ที่สำคัญนี้เลยค่ะ food truck จากแฟนคลับมา support ถึงที่เลย เรียกได้ว่ามุกดา happy มากเลยค่ะ
ซีนเปิดตัวของพระพาค่ะในเรื่องก็จะแบบอยู่ในโชว์รูมรถค่ะ เป็นยังไงก็หนักใจอยู่ค่ะ คือถ้าเต้นให้ใครดูไม่เต้นเต้นให้ยูโรดูเนี่ยหนักใจ โกโก้เนี่ยจะไม่ค่อยเครียด แต่ถ้าเต้นที่มันต้องเป็นสเต็ปอะจะมีความแบบนิดนึงค่ะ <laughs> จะมีความเขินๆจะมีความแบบเวลาโฟกัสว่าใครกำลังมองอะเราจะลืมแบบเราจะแบบ เอ๊ะเขาคิดอะไรอยู่วะเขาคิดอะไรอยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะลืมฝากติดตามนะคะทุกคนเปิดเรื่องมาพระพาก็จะมาในลุคที่แบบเป็นเป็นสาวที่แอบเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงอ่ะอยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพระพาในซีนนี้ด้วยนะคะ ในไฟน้ำค้างค่ะ
รอเป็นกำลังใจให้สาวน้อยร้อยอาชีพของเรานะคะไฟน้ำค้างคืนพรุ่งนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกตอน
ครับ
สองทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ ไอ ชี อี นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นักแสดงเขาจะขนมากันทั้งทีมเลย
มาเต็ม
ยูโรมุกดา
ครับ
พี่เบน แล้วก็น้องแก้มเจอกันได้ที่นี่เลยค่ะ
เจอกันได้เลยนะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ